วันนี้มาเชียงรายนะครับ มาดูว่าภายใน 24 ชั่วโมงจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันได้บ้าง
ตอนนี้เรามาถึงวัดห้วยปลากั้ง ซึ่งมีพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่มาก สีขาว ภายในมีลิฟต์ขึ้นไปชมทิวทัศน์พาโนรามา และภายในตัวเจ้าแม่กวนอิมก็จะมีภาพเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าหลายตอนทีเดียวค่ะ
วัดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงราย 8 กิโลเมตร ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ แต่ถ้าจะขึ้นไปดูวิวพาโนรามาจะต้องซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์ 20 บาท สถานที่ถัดไปก็คือวัดพระแก้ว จังหวัดเชียงราย ตามประวัติประมาณ 600 ปีที่แล้วนะครับ องค์พระแก้วมรกตได้ถูกค้นพบณวัดแห่งนี้ หลังจากนั้นได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่ลำปาง เชียงใหม่ หลวงพระบาง เวียงจันทร์ กรุงธนบุรี และกรุงเทพมหานคร ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่องค์นี้คือพระหยกเชียงราย
ภายในวัดจะมีพิพิธภัณฑ์โฮงหลวงแสงแก้วที่สวยงามมากเลย
จากนั้นเราก็ขับรถข้ามแม่น้ำกกไปยังวัดร่องเสือเต้น วัดนี้สร้างขึ้นด้วยศิลปะแบบไทยประยุกต์ แต่จุดเด่นก็คือการใช้สีน้ำเงินฟ้าตัดกับสีทองทั้งวัดเลยครับ หลังจากเที่ยววัดกันจนเหนื่อยแล้ว เราก็ขอแวะมาชิมบราวนี่ฝีมือคุณแจง แล้วก็ไปต่อกันที่พิพิธภัณฑ์บ้านดำ
นี่คืออาคารมหาวิหารบ้านดำนะคะ เราจะผ่านประตูบานใหญ่ที่ทำจากไม้ตะเคียนแกะสลักอย่างสวยงามมาก ถ้าเข้าไปข้างในนะคะ เราจะเห็นรูปปั้นหินอ่อนของท่านถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาติ จากจุดนี้ไปนะคะ จะเป็นที่แสดงผลงานของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีทั้งหมดเลยค่ะ
และผลงานชิ้นเอกของอาจารย์ก็คือป้ายห้องน้ำอันนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะคะ ผลงานของอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติมือหนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ
ห่างจากวัดร่องขุนไป 5 นาทีจะมีร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่น ชื่อเรียวกังคาเฟ่
ตอนนี้นะคะ เรามาที่เรียวกังคาเฟ่ค่ะ มาทาน อาหารว่างนะคะ
นะมีชีสเค้กแล้วก็มี ชาเขียว แล้วก็มีน้ำปั่น ชาเขียวปั่น นะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไร่บุญรอดหรือสิงห์ปาร์ค
ครับทางเข้าด้านหน้าก็จะมีเป็นรูปปั้นสิงห์นะครับ แล้วก็มี ร้านค้า
สิงห์ปาร์คมีพื้นที่กว้างขวางมาก มีไร่ชาเป็นพันๆไร่ มีโรงงานผลิตชา แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกระโดดหอลวดสลิง ขี่จักรยาน ให้อาหารสัตว์ แล้วก็ยังมีจุดชมวิวซึ่งสามารถมองเห็นได้ถึง 180 องศา
อ้าวเรากำลังจะมากินข้าวเย็นกันที่ร้านภูพิลมนะ ฝนกำลังลงเม็ดด้วยแหละ
อาหารจานแรกของพวกเราคือสปาเกตตี้ลากูค่ะ จานถัดมาก็คือยำปลาทูน่าใส่ใบชาอ่อน สมุนไพร อร่อยค่ะรสแซ่บมากเพิ่งเคย เห็ดหอมผัดน้ำมันหอยนะคะ จานสุดท้ายก็มาด้วยผัดไทยค่ะ ทิวทัศน์รอบๆร้านอาหารสวยงามและประทับใจมากเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่หอนาฬิกากลางเมืองเชียงรายนะคะ มาเชียงรายต้องมาซื้อของฝาก และของฝากที่ชอบที่สุดคือหมูยอสุจินค่ะ
ก่อนจะกลับได้มาเจอฝูงควายหลายตัวอยู่ข้างๆสนามบินเก่าใจกลางเมืองเชียงราย เป็นภาพที่ประทับใจมากเห็นฝูงควายเดินข้ามรันเวย์ไปอีกฝั่งหนึ่ง ว่างๆมาเที่ยวเชียงรายกันนะครับ